บริษัท Thai Money Mentor จำกัด รับสมัครงาน ตำแหน่งที่ปรึกษาการเงิน Financial Advisor เรากำลังค้นหาคัดเลือกบุคลากรที่เหมาะสมเข้าฝึกอบรมเป็น Financial Advisor ในโครงการ FA Prime สำหรับผู้ที่ต้องการเป็นเจ้าของธุรกิจที่มีอิสระด้านเวลาและกำหนดรายได้ด้วยตนเอง จุดเด่นของงาน 1. ใช้ความรู้ทักษะการทำงานแนวที่ปรึกษาการเงินสากล 2. การทำงานแนวใหม่ด้วย Digital Platform รองรับทุกสถานการณ์ ลักษณะงาน 1. เข้าพบลูกค้าให้ข้อมูลการจัดการการเงินและวางแผนการเงินอย่างเป็นระบบ 2. รวบรวมข้อมูลความต้องการค้นหาเป้าหมายการเงินและช่วยวางแผนการเงินตามเป้าหมายที่ต้องการ 3. ทำรายงานแผนการเงิน 4. ให้คำแนะนำเครื่องมือการเงินที่เหมาะสมตามความต้องการและสถานการณ์ 5. ทบทวนแผนการเงิน คุณสมบัติ 1. ปริญญาตรีขึ้นไปทุกสาขา 2. อายุไม่เกิน 45 ปี 3. ประสบการณ์ทำงาน 5 ปีขึ้นไป 4. พร้อมที่จะพัฒนาตนเองและเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ 5. มีความคิดสร้างสรรค์และทันสมัย 6. มี C License จะรับพิจารณาเป็นพิเศษ สนใจ ส่งเรซูเม่มาที่อีเมล thaimoneymentor@gmail.com